สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกคลิปนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมายำวุ้นเส้นทานกันนะคะ ยำวุ้นเส้นเครื่องแน่นค่ะ มีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ส่วนประกอบอันนี้นะคะ เราลวกให้สุกเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาไปยำนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นปูอัดค่ะ เราแกะพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วเราเอาไปลวกน้ำร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ลวกไม่นานนะคะ ลวกนานเดี๋ยวจะแตกนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูขาว แล้วก็เป็นเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่สับนะคะ ป้าอ้อนไม่ทานหมู ป้าอ้อนก็เลยใช้เนื้อไก่สับนะคะ ต้มเนื้อไก่ให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นเข้าไปลวกค่ะ ลวกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราใช้วุ้นเส้นลวกพร้อมไก่เพราะว่ามันเป็นส่วนดีคือวุ้นเส้นมันจะแยกกันนะคะ มันจะไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ขอแนะวิธีการลวกวุ้นเส้นแป๊บหนึ่งนะคะ วุ้นเส้นนั้นถ้าลวกเสร็จแล้วอย่าเอามาราดน้ำเย็นนะคะ แต่ให้รีบเอามายำสักหน่อยนะคะ แล้วเราจะได้รสชาติยำดีค่ะ หลังจากที่เราลวกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มยำกันเลยค่ะ ยำของป้าอ้อนนี้นะคะ เราใช้เครื่องยำมาปั่นรวมกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนที่เขียนก็ตามนี้นะคะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ เราปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียด เราก็เอามาเป็นน้ำยำยำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามายำกับเนื้อวุ้นเส้น ไม่ใช่ค่ะ เอาน้ำยำนะคะ เอามาคลุกกับวุ้นเส้นก่อนนะคะ เพื่อให้วุ้นเส้นได้รสชาติ ได้ดูดซึมน้ำยำให้อร่อยนะคะ เป็นเมนูสำหรับท่านหญิงทั่วไปนะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงชอบทานค่ะวุ้นเส้นนะคะ เครื่องแน่นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไปนะคะ เห็ดหูหนูขาวมีประโยชน์กับร่างกายนะคะ เมื่อคลุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ผักแต่งกลิ่นเลยค่ะ ใครมีขึ้นช่ายใส่ขึ้นช่าย ใครมีผักชีใส่ผักชีนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยำวุ้นเส้นเครื่องแน่นค่ะ หิวเมื่อไหร่ทำได้เมื่อนั้นนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะเพื่อนๆ ยำทานเองง่ายๆกันเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ และยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ